โอเคค่ะ สวัสดีนักเรียนห้าทับห้านะคะ ในส่วนแรกก็คือจะขออนุญาตบอกเป็นแนวข้อสอบนะคะสำหรับปลายภาคเรียนนี้นะคะ ซึ่งเราจะสอบกันในรูปแบบของออนไลน์นะคะ ซึ่งเอ่อก็โรงเรียนกำหนดให้ออกข้อสอบเป็นสอง สองชุดนะคะ สลับกัน เดี๋ยวตอนวางข้อสอบครูศึกษาอีกทีนึงนะคะ ว่าจะวางยังไงได้นะคะ เพื่อให้เกิดเพื่อให้ป้องกันการทุจริตนะคะ ข้อสอบนะคะจะแบ่งออกเป็น ทั้งหมดนะคะ สี่ ตอน ตอนที่หนึ่งก็คือจะเป็นปรนัยชนิด ห้า ตัวเลือกนะคะ สิบแปด ข้อ สิบแปด คะแนน ข้อละ หนึ่ง คะแนนนะคะ ตอนที่สองนะคะจะเป็นแบบปรนัย หก ตัวเลือกนะคะ เลือก สอง คำตอบที่ถูกต้องนะคะ อันนี้ สอง ข้อ สี่ คะแนน ตอนที่สามนะคะ จะเป็นข้อสอบแบบปรนัยระบายคำตอบเป็นตัวเลขนะคะ หนึ่ง ข้อ สอง คะแนน แล้วก็ตอนที่สี่ค่ะ จะเป็นส่วนของข้อสอบแบบอัตนัยนะคะ อันนี้จะไม่ได้อยู่ใน กระดาษคำตอบที่เป็นแบบฝนนะคะ จะมีอยู่ สาม ข้อ สิบสี่ คะแนนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคะแนนทั้งหมด เดี๋ยวครูมาไล่ดูอีกทีหนึ่งพอดียังไม่ได้ค่อยเช็คนะคะ คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะ โดยที่ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็จะให้เหมือนกับการทดลองมานะคะ ถ้านักเรียนจำได้ที่เราได้ดูนะคะ ประโยชน์ของตัวค่าศักย์ไฟฟ้านะคะ อี ศูนย์ ครึ่งเซลล์มาตรฐาน รีดักชันนะคะ ก็จะมีภาพการทดลองนะว่าเอาโลหะจุ่มลงไปในสารละลายนี้นะคะ แล้วเกิดหรือไม่เกิดปฏิกิริยาเนี่ย มันสามารถแปลความหรืออธิบายความหมายได้อย่างไรนะคะ ใครเป็นตัวรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่า ใครเสียอิเล็กตรอนได้ดีกว่านะคะ หรือใครเรียกว่าเป็นตัว reduce ตัว oxidize นะคะ อันนี้ก็นักเรียนก็จะได้ตอบคำถามในข้อที่หนึ่งส่วนในข้อที่สองนะคะ ครูปาจะมีข้อมูลการทดลองมาให้ทั้งหมด ห้า การทดลอง ก็คล้ายๆกับข้อหนึ่งอะค่ะ เอาโลหะตัวนี้จุ่มลงไปในสารละลายนะคะ แล้วบอกว่าเกิดนะคะ บางตัวบอกว่าไม่เกิดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนมาเรียงลำดับความสามารถในการให้อิเล็กตรอนในของโลหะนะคะ ในแต่ละตัว ข้อที่สามนะคะ ครูปาจะกำหนดสมการรีดอกมาให้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะตอบคำถามเนาะว่าสารใดในสมการทำหน้าที่เป็นตัวออกซิไดซ์แล้วก็ปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ จะเขียนยังไงนะคะ ในปฏิกิริยานี้เนาะ ข้อที่สี่ค่ะ ก็จะมาถึงเรื่องของการดุลสมการรีดอกนะคะ ครูปาก็จะมีสมการมาให้ แล้วในข้อสอบก็จะมีตัวแปรนะคะ A B C นะคะ นักเรียนก็หาให้ได้ว่าสัมประสิทธิ์นะคะ A B C เนี่ยมันควรจะเป็นอะไรก็ใช้วิธีการดุลสมการที่ได้เรียนมาสำหรับในข้อที่ห้าถึงข้อที่เจ็ดนะคะ นักเรียนจะใช้คำถามเดียวกันนะคะ ในการตอบคำถาม ก็คือครูปาจะมีสมการรีดอกมาให้ เป็นสมการรีดอกที่ดุลแล้วด้วยนะคะ นักเรียนก็ตอบคำถามข้อห้าว่าครึ่งเซลล์ออกซิเดชันนะคะ คือข้อ คือข้อใด ข้อ หก ค่ะ จากสมการรีดอกที่ครูกำหนดให้นะคะ ขั้วแอโนดนะคะ คือขั้วใด ข้อที่ เจ็ด ค่ะ ให้นักเรียนเขียนเป็นแผนภาพเซลล์ ต่อไปนะคะ ในข้อที่ แปด นะคะ ครูปาให้มาเป็นแผนภาพเซลล์ค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนเปลี่ยนจากแผนภาพนี้นะคะ ให้เป็นปฏิกิริยารีดอกนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมดุลสมการด้วยเนาะนะคะ เพราะว่าในแผนภาพเซลล์มันไม่ได้ดุลสมการมาให้ ต่อไปนะคะ ข้อที่ เก้า นะคะ ครูปาจะกำหนดค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานของครึ่งเซลล์รีดักชันมาให้นะคะ สอง ปฏิกิริยานะคะ แล้วก็มีการทดลองบอกมานะว่าเอาโลหะตัวนี้จุ่มลงไปในสารละลายตัวนั้นนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนหาค่า อี ศูนย์ เซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กก็ต้องรู้เนาะ เคยบอกไปแล้วนะคะ ย้ำไปแล้วเนาะว่าถ้าให้เป็นการทดลองมานะคะ ตัวโลหะเนี่ยที่ทำหน้าที่เป็นอิเล็กโทรดนะคะ ก็จะเป็นขั้วแอโนดเสมอนะคะ ส่วนตัวสารละลายอิเล็กโทรไลต์นะคะ ที่นักเรียนจุ่มลงไปเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นขั้วแคโทดนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะหาค่า อี ศูนย์ เซลล์ได้นะคะ จาก อี ศูนย์ แคโทดลบ อี ศูนย์ แอโนดนะนี่ก็ลองดูเครื่องหมายดีๆนะว่าเป็นบวกหรือเป็นลบนะคะ จากนั้นนะคะในข้อที่สิบอ่าในข้อที่สิบเนี่ยครูปาจะมีอ่าแผนภาพเซลล์มาให้นะคะ เป็นเซลล์ A ต่อกับเซลล์ B บอกค่าความต่างศักย์ของเซลล์มาให้นะคะ ว่ามีค่าเท่าไหร่ เอา B มาต่อกับ C นะคะ บอกค่าความต่างศักย์เซลล์มาให้ เอาเซลล์ D มาต่อกับเซลล์ C นะคะ บอกค่าความต่างศักย์ของเซลล์มาให้ จากนั้นนะคะครูปาก็จะลองถามนักเรียนว่า แล้วถ้าเกิดครูเอา A มาต่อกับ D อะค่ะ ความต่างศักย์จะเป็นอย่างไร จะเป็นเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องลองหามานะคะ จะหาแบบแต่ละครึ่งเซลล์มาหรือจะหารวมก็ได้นะคะ ต้องลองดู ต่อไปนะคะ ข้อ สิบเอ็ด เนี่ย จะเป็นข้อสอบที่ถามเกี่ยวกับเรื่องศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานของครึ่งเซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กก็ต้องกลับไปดูนะว่าตัว Standard Hydrogen Electrode หรือว่า เอส เอช อี อะค่ะ มันมีองค์ประกอบมีโครงสร้างมีอะไรบ้างนะคะ ที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะได้ตอบคำถามในข้อนี้ได้นะคะ ข้อ สิบสอง นะคะ ให้เป็นแผนภาพเซลล์มานะคะ แล้วก็ให้หาค่า อี ศูนย์ เซลล์ค่ะ โดยที่ครูปาจะกำหนดค่า อี ศูนย์ ครึ่งเซลล์นะคะ อี ศูนย์ ของปฏิกิริยา reduction มาให้แล้วนะคะ ก็ตอบคำถาม ก็ใช้สูตรเดิมนะคะ อี ศูนย์ เซลล์เท่ากับ อี ศูนย์ แคโทดลบ อี ศูนย์ แอโนด แต่ว่าเด็กๆต้องมองให้ออกเนาะว่าใครเป็นแคโทดแอโนด เพราะฉะนั้นจากแผนภาพเซลล์ก็คิดว่าเด็กๆน่าจะมองออกหาสะพานเกลือให้เจอนะคะ ส่วนหน้าก็จะเป็นแอโนด ส่วนหลังก็จะเป็นแคโทดนะคะ คิดว่าน่าจะทำได้ไม่ยาก ส่วนข้อ สิบสาม นะคะ ข้อ สิบสาม เนี่ย เอ่อ เขาถามว่าถ้าต้องการหาศักย์ไฟฟ้านะคะ ของครึ่งเซลล์สังกะสีค่ะ โดยการเอามาต่อกับตัว S H E อะค่ะ Standard Hydrogen Electrode แล้วข้อความใดที่ไม่ถูกต้อง อันนี้อาจจะต้องอาศัยความจำจากภาพนิดนึงเนาะว่า อ่า เวลามาต่อกันนะคะ สังกะสีเขาทำหน้าที่เป็นขั้วอะไร แคโทดหรือแอโนด ขั้วบวกขั้วลบนะคะ เพื่อที่ได้ตอบคำถามได้เนาะ ต่อไปนะคะ ข้อ สิบสี่ ก็จะเป็นคำถามที่ถามว่าข้อความใดไม่ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดเลยนะคะ ว่าตัว reduce คืออะไร ตัว oxidize คืออะไร การเขียนแผนภาพเซลล์มีหลักการยังไงนะคะ การหาค่า อี ศูนย์ เซลล์หาได้จากสูตรไหนอะไรประมาณนี้นะคะ นักเรียนก็ลองมาเลือกดูว่าข้อไหนที่มันไม่ถูก ข้อ สิบห้า นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เรากำลังจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือเขาให้เราเนี่ย หาข้อสรุปในการชุบโลหะด้วยไฟฟ้านะคะ แล้วก็ถามว่าข้อสรุปใดที่มันไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้หลักการจำหลักการในการชุบให้ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ตอบคำถามในข้อ สิบห้า ให้ได้ ส่วนข้อ สิบหก นะคะ ครูปาก็จะให้ค่า อี ศูนย์ นะคะ ศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานครึ่งเซลล์ reduction มาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ เจ็ด ปฏิกิริยา แล้วนักเรียนก็เอาทั้ง เจ็ด ปฏิกิริยานะคะ มาตอบคำถามในข้อ สิบหก โดยในข้อ สิบหก นะคะ choice เนี่ย ในตัวเลือกเนี่ย ครูปาจะให้เป็นสมการ redox มาให้ แล้วก็ถามว่าปฏิกิริยาในข้อใดที่เกิดขึ้นได้จริง ข้อ สิบหก เนี่ยจะใช้เวลาในการคิดนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เด็กๆก็ต้องรู้ว่าจากสมการ redox ที่ครูกำหนดให้นะคะ ใครเป็นขั้วแคโทด ใครเป็นขั้วแอโนดนะคะ จากนั้นเนี่ยเด็กๆก็มาใช้สูตร อี ศูนย์ เซลล์เท่ากับ อี ศูนย์ แคโทดลบ อี ศูนย์ แอโนดนะคะ แล้วก็ดูซิว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นได้จริงก็คือค่า อี ศูนย์ เซลล์ต้องเป็นบวกถูกไหมคะ เราก็ลองดูว่าตอบข้อไหนนะ เพราะฉะนั้นอันอาจจะมีดวงด้วยเนาะ เพราะว่ามันจะต้องคิดทั้งหมดเหมือน ห้า ครั้งนะคะ เพราะมี ห้า คำตอบ ก็ต้องแบ่งเวลาดีๆนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ สิบเจ็ด กับ สิบแปด นะคะ จะให้เป็นภาพนะคะ ให้เป็นรูปภาพเซลล์กัลวานิกมาให้นะคะ ให้อิเล็กโทรด ให้อิเล็กโทรไลต์มาให้นะคะ ให้ทิศทางเข็มมา แล้วก็ให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ ว่าเมื่อต่อเซลล์นี้ไปนานๆนะคะ ข้อสรุปใดจะถูกต้องนะคะ ก็จากแผนภาพค่ะ นักเรียนน่าจะพอบอกได้เนาะ ถ้านักเรียนรู้ว่าอิเล็กตรอนมันไหลจากใครไปหาใครนะคะ ก็จะรู้ว่าใครกร่อนความข้นของสารละลายใครจะมากขึ้น ใครจะลดลง ศักย์ไฟฟ้าของฝั่งไหนจะมากขึ้นจะลดลงได้นะคะ ต่อมานะคะ ในข้อ สิบแปด นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อสุดท้ายแล้วเนาะ ที่เป็นปรนัยแบบเลือกคำตอบที่ถูกเพียงคำตอบเดียวนะคะ ก็จากรูปภาพเซลล์ที่กำหนดค่ะ ถามว่าขั้วไหนทำหน้าที่เป็นขั้วแอโนดเนาะ แล้วก็ทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าไหลจากขั้วไหนไปขั้วไหนนะคะ ถ้าใครวาดรูปภาพเซลล์แบบเป๊ะๆอยู่แล้วนะคะ ก็น่าจะทำได้แน่นอน อ่ะมาดูในส่วนของตอนที่สองนะคะ ซึ่งเป็นแบบปรนัยหกตัวเลือกนะคะ อันนี้เนี่ยมีจำนวนสองข้อนะคะ นักเรียนจะต้องเลือกคำตอบที่ถูกนะคะ สองคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาในการฝนเนี่ยนักเรียนก็ต้องฝนสองคำตอบเนาะ ข้อแรกนะคะ ถามว่าปฏิกิริยาข้อใดเป็นปฏิกิริยารีดอกนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกับหาเลขออกซิเดชันของปฏิกิริยาที่กำหนดให้เนาะ และนักเรียนก็พิจารณาว่าถ้าปฏิกิริยามีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันเปลี่ยนอย่างไร เปลี่ยนโดยที่มีตัวเพิ่มขึ้นและมีตัวลดลงนะคะ ก็ข้อนั้นแหละเป็นปฏิกิริยารีดอก นักเรียนก็ลองใช้ความสามารถในการหานะคะ เคยบอกเทคนิคไปแล้วเนาะว่าวิธีการดูสมการรีดอกง่ายๆเนี่ยอาจจะต้องหาจากตัวที่มีพวกอะตอมของธาตุอิสระนะคะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยพวกนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันนะคะเป็นส่วนใหญ่นะ ไม่ได้เสมอไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คคำตอบอีกทีนึงกับ choice ส่วนข้อสองนะคะ ให้เปรียบเทียบเซลล์กัลวานิกค่ะกับเซลล์อิเล็กโทรไลติกนะคะโดยพิจารณาข้อสรุปต่อไปนี้ว่าข้อใดถูกต้องอ่ะแพนเด็กๆก็จะต้องรู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่มันเหมือนกันระหว่างเซลล์กัลวานิกกับเซลล์อิเล็กโทรไลติกมันมีอะไรสิ่งที่มันต่างกันคืออะไรนะคะเพื่อที่จะได้ตอบคำถามได้ว่าเฮ้ยตกลงอิเล็กตรอนมันไหลจากไหนไปไหนนะคะในแต่ละเซลล์นะคะอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะขั้วแอโนดขั้วแคโทดใครเป็นบวกใครเป็นลบนะคะก็ไปดูดีๆนะคะอันนี้ก็ค่าศักย์ไฟฟ้านะคะมันเป็นยังไงนะคะใครเกิดได้จริงใครเกิดไม่ได้จริงนะคะดูจากอะไร ส่วนตอนที่สามนะคะเป็นแบบปรนัยที่ระบายคำตอบเป็นตัวเลขนะคะอันนี้เนี่ยครูปาจะให้ค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานครึ่งเซลล์รีดักชันมาให้นะคะทั้งสองครึ่งเซลล์นะคะแล้วก็บอกว่าให้เอามาต่อกันโดยที่มีเงื่อนไขนะว่าต้องต่อกันให้เกิดเป็นเซลล์กัลวานิกนะคะแล้วก็ให้หาค่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์นะคะหรือว่า อี ศูนย์ เซลล์เนาะว่าเป็นเท่าไหร่อันนี้ก็ค่อนข้างง่ายนะคะเวลานักเรียนฝนระบายคำตอบนะคะก็ให้ตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะส่วนหน้าถ้าไม่มีคำตอบก็อย่าลืมเขียนศูนย์ ศูนย์ไว้นะคะในส่วนหน้าเนาะอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะคะสามตอนที่นักเรียนจะฝนลงไปในข้อสอบแบบที่เป็นคอมพิวเตอร์เนาะที่ตรวจด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นส่วนของข้อสอบแบบอัตนัยนะคะอันนี้จะมีสามข้อนะคะโดยที่ข้อแรกเนี่ยก็จะเป็นข้อสอบที่บอกแล้วเนาะจะออกเรื่องการดุลสมการรีดอกนะคะซึ่งจะออกทั้งสองแบบเลยก็คือดุลโดยใช้เลขออกซิเดชันนะคะอันนี้สามคะแนนนะคะเด็กๆก็หาเลขออกซิเดชันมาเนาะให้ครบนะคะโยงเส้นเพิ่มโยงเส้นลดนะคะแล้วก็ลองใช้หลักการที่เราเรียนมาใช่ไหมคะคูณไขว้นะคะตัวเพิ่มตัวลดนะคะแล้วก็ดุล เลขออกซิเดชันนะคะจากตัวที่มียังไงคะ มากไปน้อยนะคะมวลโมเลกุลมากไปน้อยนะดุลจากใหญ่ไปหาเล็กนะคะหลักการยังไงก็ลองกลับไปดูนะถ้ามีตัวห้องตัวห้อยอะไรต้องทำยังไงก่อนหลังนะคะก็ลองเช็คดูความรู้ตัวเองทีนึงนะว่าพร้อมสอบไหม ส่วน หนึ่งจุดสอง นะคะก็จะเป็นการดึงโดยใช้ครึ่งปฏิกิริยาห้ามดุลผิดนะคะดุลผิดไม่มีคะแนนนะ ใช้เลขออกซิเดชันก็ต้องใช้เลขออกซิเดชันนะคะถ้าใช้ครึ่งปฏิกิริยานักเรียนจะมาโยงเส้นแล้วตอบเลยไม่ได้นะคะเรียนต้องแยกออกเป็นครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันเป็นครึ่งปฏิกิริยารีดักชันนะคะแล้วก็ใช้กฎสี่ข้อนะคะดุลอะตอมอื่นที่ไม่ใช่ O กับ H ก่อนนะคะดุล O โดยการเติมน้ำดุล H โดยเติม H บวกแล้วก็ดุลประจุโดยการเติมอิเล็กตรอนนะคะสุดท้ายเนี่ยนักเรียนจึงจะมาดุลสมการรีดอกได้นะคะอันนี้ก็อีกสามคะแนน ต่อไปนะคะในข้อที่สองข้อสองเนี่ยเป็นข้อที่หวังว่าเด็กๆของครูจะได้คะแนนทั้งหมดนะเพราะว่าจะให้วาดรูปภาพเซลล์สิบห้าจุดนะคะวาดรูปภาพเซลล์สิบห้าจุดนะคะโดยให้แผนภาพเซลล์มาเพราะเด็กๆก็ต้องรู้นะแคโทดแอโนดดูยังไงเข็มจะไปทางขั้วไหนอะไรยังไงนะคะเขียนมาให้ครบนะคะอันนี้สี่คะแนน ส่วนข้อสุดท้ายนะคะก็จะเป็นข้อสอบแนวพิซซ่านะ ก็จะมีสถานการณ์นะคะมาให้เด็กๆนะคะแล้วก็ให้นักเรียนนะคะตอบคำถามจากรูปภาพเนาะว่าจากรูปภาพที่กำหนดให้นะคะปฏิกิริยาในแต่ละภาพอะค่ะภาพไหนที่ อ่าเป็นตัว oxidize ภาพไหนเป็นตัว reduce นะคะ เพราะว่าครูปาจะมีเหมือนโลหะจุ่มลงไปในสารละลายอิเล็กโทรไลต์แล้วก็เขียนใต้วงเล็บนะคะ ไว้ให้ว่าอ่าบีกเกอร์ใบนี้เกิดปฏิกิริยาบีกเกอร์ใบนี้ไม่เกิดปฏิกิริยานะคะ นักเรียนก็เขียนสมการตามที่โจทย์กำหนดเนาะให้เขียนปฏิกิริยาของเซลล์นะคะ พร้อมทั้งระบุตัว reduce แล้วก็ตัว oxidize ถ้าตัวไหนไม่เกิดนะคะ นักเรียนก็ไม่ต้องเขียนนะคะ ก็จะได้ได้คะแนนด้วยนะคะอันนี้ก็มีตัวช่วยให้พอสมควรนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นข้อสอบปลายภาคนะคะ ที่นักเรียนจะสอบในวันพุธพุธที่เท่าไหร่ลูก ยี่สิบห้าปะเป็นวันสุดท้ายนะคะ วิชาช่วงบ่ายโมงนะคะ ซึ่งเขาก็ให้คุณครูสอบตามตารางนะคะ แล้วก็จะสอบตามตารางนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ข้อสอบให้นะคะ แล้วก็เปิดให้ตอนบ่ายโมงตรงในวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เดี๋ยวดูตารางอีกทีนึงว่าใช่หรือเปล่านะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตปิดก่อน